สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ที่แมคโครมาลงงาน ตอนนี้ขั้นตอนคือเป็นการเกลี่ยโคกที่จะทำบ้านนะครับ นี่ครับโคกทำบ้านของเรามีขนาดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ประมาณสองงานครับถ้าขนาดก็คือ ยี่สิบห้าคูณสามสิบ เมตร นี่ครับจะถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำ เราออกแบบมาให้ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับ แมคโครกำลังเกลี่ยอยู่ แล้วก็คิดว่าเราอาจจะต้องทำรั้วครับ ทำรั้วรอบเลย รอบที่สองงานเนี้ย ทำรั้วที่เป็นฝั่งน้ำสามด้านนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เป็นคลองนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็นสระใหญ่ สระใหญ่มากเลย ใหญ่และลึกมาก ฝั่งซ้ายก็คือว่าเราต้อง ต้องทำรั้วครับ ดูแล้ว ต้องเป็นรั้วกั้น รั้วกั้นตรงแนวเนี่ยครับ นี่ตลอดเลย สามด้าน เพราะว่าที่บ้านมีเด็ก <laughs> เจ้าของสวนยังเด็กอยู่ครับ อันตรายมากเลย น้ำล้อมรอบ แต่ว่าเราก็ต้องฝึก ฝึกให้เขาเรียนรู้ครับ ให้เขาว่ายน้ำเป็น ให้เขาอยู่กับน้ำได้ เพราะว่าคนเราถ้าขาดน้ำนะยิ่งจะแย่นะ ครับ ถ้าเรามีน้ำเราก็ทำอะไรได้ทุกอย่างนะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำคือชีวิตนะครับ ใช่ไหม ถ้ามีน้ำก็มีหลายอย่าง ทำได้หลายอย่าง นี่ครับ แมคโครก็กำลังเกลี่ยดินนะครับ แล้วก็จะทำโคก ข้างบนนู้นนะครับ ที่ทำทำอยู่นะคือว่าจะเป็นโคกขนาด สิบสามคูณสิบเจ็ด เมตรนะครับ ยกขึ้นอีกเพื่อจะจะทำตัวบ้านไว้อยู่บนโคก สูงขึ้นไปจากหนึ่งเมตรนะครับ จากพื้นพื้นเนี้ย พื้นที่เหยียบอยู่นะ เราอยาก คือเราอยากได้แบบนี้ครับ เราอยากมองเห็นทิวเขาฝั่งนู้นนะครับ จริงๆที่แถวเนี้ยมันมันมีทิวทิวเขาล้อมรอบเลยครับ สามด้านเลย ข้างหน้าก็มีครับ แต่มันติดสวนยาง เนี่ยด้านซ้ายก็มี แต่มันเป็นสวนยางหมดไปแล้ว ตอนนี้ก็คือ ก็คือว่ามันมองไม่เห็นครับ ก็เหลืออยู่ด้านเดียวที่เป็นสวนอ้อยฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันออก นี่ครับ ที่เราพอจะตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นทิวเขากับตะวันขึ้นฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้แต่แรกอยู่แล้วที่ออกแบบที่โคกหนองนาตัวนี้ไอ้แปลงนี้ คือเราอยากจะทำให้เป็น บ้าน ที่ทำงานนะครับ แล้วก็ที่พักผ่อนอยู่ในที่เดียว คือ คืออายุมากแล้วครับ <laughs> ใกล้เกษียณก็คือก็ไม่อยากจะเดินทางละเหนื่อยแล้วกับการเดินทางเดินเดินทางมาเยอะแล้วไปมาหลายที่แล้ว เราก็เลยอยากจะ พักผ่อนละอยากอยู่กับที่ละ ก็เลยอยากเนี่ยอยากทำสวนด้วยเนี่ย ครับมีทางนั้นก็มีสวนยาง อันนี้ก็มี เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรครับเนี่ยแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกพืชปลูกเดี๋ยวยังจะมีนาข้างหน้าด้วยนะครับยังอันนี้ยังยังยังไม่เสร็จอันนี้แค่ ส่วนด้านหลัง ครึ่ง งานกำลังจะเสร็จครึ่งนึง ครับ เดี๋ยวมันจะมีนาอยู่สองแปลงข้างหน้า แล้วก็มีโคกสิบเมตรยาวตลอดแนวก็ด้านหน้านู้นเลยครับ ก็คืองานก็จะเยอะ <laughs> ก็จะทำกันสองคนแล้วครับสองคนตายาย <laughs> ทำกันสองคนก็เอาแค่นี้ครับสี่ไร่นี่ก็ถือว่า พอได้เรื่องอยู่ แล้วก็ยังมีสวนยางอีกเกือบสี่ไร่ครับตรงข้างหลังนะครับก็คือ ออกแบบชีวิต หลังเกษียณใกล้เกษียณ นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนใกล้ๆเกษียณนะครับ ยุคเก้าสิบครับใครที่เกิดยุคเก้าสิบดีกว่าเออ ก็จะประมาณกันนี้แหละครับเหลืออีกประมาณสักแปดเก้าปีเกษียณเนี้ย ถ้าเริ่มวางแผนอยากจะ มีบ้าน มีบ้านสวน ครับเพื่อจะใช้เป็นที่ทำที่อยู่อาศัยแล้วก็ใช้ทำงานก็คือทำสวนเนี่ยครับ แล้วก็ ใช้เป็นที่พักผ่อน นี่ครับก็ก็สวยนะครับดูแล้วก็สวยงามดีวิวแบบ น้ำล้อมรอบอะสวยครับ ถ้าไม่ติดที่ว่ามีลูกยังเล็กนะ <laughs> ก็คือจะดีมากเลยแต่ลูกยังเล็กก็คือต้องอันตรายหน่อยก็ต้องหาทางป้องกันต้องฝึกให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ